All new Honor Magic V two. Reimagine Ultra Slim. Redesign everything. Break the boundary between bar and foldable phones.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ iCareuphone TV นะครับผมวันนี้นะครับผมมากับเจ้าตัว Honor Magic V ทู ตัวนี้นี่เองนะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นตัวฝาพับนะที่มีความบางเฉียบ เรียบหรูดูดีนะครับผมมีสไตล์แล้วก็เล่นอะไรก็ลื่นไหลไปสมดนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมได้ลองใช้ลองเล่นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าความรู้สึก แล้วก็บอกจุดดีจุดเด่นของเจ้าตัว Honor Magic V ทู ตัวนี้นะครับผมไปดูกันเลยครับ จุดเด่นอย่างแรกของเจ้าตัว Honor Magic V ทู นะฮะก็คือความบางของมันนี่แหละครับความบางเฉียบของมันเนี่ยนะฮะบางเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด มิลนะครับเมื่อกางออกมาเห็นไหมครับต่อฝั่งเนี่ยบางมากๆเลยนะครับคือมือถือที่แบบบางเพียงเท่านี้ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับทำได้บางมากแล้วก็พอพับเข้าไปนะครับก็ยังหนาเพียงแค่ เก้าจุดเก้า มิลเท่านั้นเองครับความรู้สึกเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับมือถือธรรมดาที่ไม่ใช่ฝาพับเลยนะฮะเมื่อเทียบกันนะครับผมก็ทำให้นะครับเวลาคุณพกพานะครับหรือว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยก็ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงใช่ไหมก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันเฮ้ยมันตุงมันหนามากอะไรเงี้ยครับพกพาลำบากนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะคือหลายๆคนเนี่ยที่เคยใช้ตัวมือถือฝาพับเนี่ย ก็มักจะรู้สึกถึงความหนามากๆพกพาไม่สะดวกแล้วก็เลิกใช้งานไปใช่ไหมครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับเขาตอบโจทย์คุณนะครับคือทำมาให้บางเหมือนมือถือธรรมดาเลยแล้วก็เวลากางออกมาก็ยิ่งบางเข้าไปใหญ่นะครับจับถือง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับก็เพียงแค่ สองร้อยสามสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งน้ำหนักเนี่ยบางทียังรู้สึกน้อยกว่ามือถือเรือธงนะครับบางรุ่นเลยนะครับผมเห็นไหมครับทั้งที่เขาไม่ใช่ ฝาพับก็ยังหนักกว่าเจ้าตัวนี้แล้วนะครับถือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยให้ความบางแล้วก็ยังให้แบตเตอรี่มานะครับถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ เฮ้ย ตัวฝาพับแบบนี้นะฮะมีความบางแบบนี้แต่ให้แบตเตอรี่ได้ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ทำไมล่ะครับเพราะว่าเขาได้ทำ Honor แบบแบตเตอรี่นะฮะแบบซิลิคอนคาร์บอนนะครับผมซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ให้ความบางนะครับแต่ว่ามีความจุสูงนะครับใส่มาทั้งสองส่วนของเจ้าฝาพับตัวนี้นะฮะทำให้รวมกันแล้วเนี่ยได้แบตเตอรี่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยก็ถือเป็นแบตเตอรี่ที่ให้มาเยอะที่สุดนะครับในหมวดของฝาพับนะครับผมก็ถือว่าทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยใช้งานได้ยาวนานนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นจอนอกหรือว่าจอในนะฮะจอในก็เล่นได้แบบว่าใหญ่สะใจดูเต็มตาดีนะครับความละเอียดสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับทั้งจอนอกจอในนะครับผมแม้ว่าแบตจะให้มาเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังให้ Honor Super Charge นะครับความเร็วสูงขนาด หกสิบหก วัตต์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็แถมมาให้ในกล่องเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จุดเด่นอย่างที่สองนะครับก็คือตัวจอเนี่ยแหละครับผมคือเจ้าตัวนี้นะครับมีทั้งจอนอกและจอในใช่ไหมเพราะมันเป็นแบบฝาพับใช่ไหมครับผมทีนี้จอนอกของมันนะครับก็ คือพูดง่ายๆคือมันก็คือจอหลักจอหนึ่งเลยนะครับจอนอกเนี่ย มีความสวยสดงดงามเนาะแล้วก็ใหญ่เต็มๆเลยนะครับมีความโค้งบนล่างนะครับผมข้างๆเนี่ยมาครบเลยนะครับจอมีความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับผมแล้วก็มีขนาดใหญ่อยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับก็คือจริงๆแล้วใครจะใช้จอนอกเล่นเป็นหลักก็ยังได้นะครับผมแล้วก็จอนอกเนี่ยนะครับรองรับสีนะครับถึง สิบ บิตนะครับผมหรือว่า หนึ่งพัน ล้านสีนะครับรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับผมแล้วก็มีความสว่างหน้าจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นิตเลยนะครับผมถือว่าเป็นจอเขาเรียกจอหลักเลยแล้วกันนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับผมทีนี้ถ้าใครใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะใช้จอนอกใช้งานเหมือนมือถือทั่วไปได้หมดเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเวลาใครที่แบบว่าเออวันหนึ่งอยากจะ เปิดขึ้นมานะครับจอในนะครับผมเพื่อให้แบบว่าใช้งานได้แบบว่าเต็มเต็มตาจอใหญ่ๆนะครับผมจอในเนี่ยก็มีขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง นิ้วเลยนะครับเกือบ แปด นิ้วนะครับถ้าเทียบก็คล้ายๆกับแท็บเล็ตน้อยๆแล้วนะครับผมแล้วก็ยังรองรับสีถึง หนึ่งพัน ล้านสีเช่นเดียวกันนะครับ refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ทั้งจอนอกและก็จอในเลยนะครับแล้วก็ยังสู้แสงได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย nit นะครับผมความละเอียดสูงครับผม สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับคูณ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ พิกเซลนะครับรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นไม่ว่าคุณจะดูนะครับทั้งจอนอกจอในสวยงามไม่แพ้กันแน่นอนเลยครับ แล้วก็ด้วยการที่ตัวเครื่องนะฮะมันจะเป็นแบบฝาพับก็จะมีแบบ Desk Mode นะครับผม Desk Mode เนี่ยก็คือ โหมดที่แบบพับขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใช้จอหนึ่งนะฮะเป็นการแสดงผลและจอหนึ่งเนี่ยเป็นการควบคุมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปนะฮะหรือว่าจะเป็นการดู YouTube นะครับผมก็จะมีอีกส่วนข้างล่างปกติเนี่ยถ้าคุณจะดูแบบ YouTube อ่ะเวลาดูปุ๊บเราจะดูจอใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะดูคอมเมนต์ได้ใช่ไหมหรือว่าจะดูคอมเมนต์มันก็จะบังจออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะฮะสามารถที่จะดูคอมเมนต์หรือควบคุมนะฮะการเล่นเนี่ยได้ที่จอล่างนะฮะแล้วก็ดูเต็มๆจอได้ที่จอบนนะครับครึ่งบนอย่างนี้เองนะครับนั่นก็คือ Desk Mode นะครับผมทำให้เราสามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวมือถือฝาพับตัวนี้ได้อย่างหลากหลายรูปแบบนั่นเองนะครับ ข้อดีของการที่มีจอในที่ใหญ่นะครับเปิดมาใช้งานได้นะครับผมก็ทำให้เรานะฮะสามารถที่จะ ใช้แบบว่าดูสิ่งต่างๆได้แบบเต็มตานะครับเต็มอารมณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับผมเล่นเกมแบบว่าก็ลื่นไหลอยู่แล้วแต่ว่าได้จอใหญ่ๆนะครับควบคุมง่ายเห็นแบบสัดส่วนต่างๆเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมเห็นฉากได้มากยิ่งขึ้นเห็นรายละเอียดของเกมได้มากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าจะดูซีรีส์อ่าดูแล้วแบบโอ้ยล่าเริงเห็นหน้าพระเอกนางเอกแบบว่าชัดเจนนะครับผมก็ทำให้อรรถรสในการดูเนี่ยสบายๆดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังมีตัว ลำโพงแบบสเตอริโอนะครับผมโอ้โหบางแค่นี้แต่ว่าให้ลำโพงสเตอริโอที่ค่อนข้างเสียงดีเลยนะครับผมมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงใสนะครับจัดเต็มนะครับฟังแล้วแบบโอ้โหอรรถรสมาเต็มนะครับลำโพงนี่ผมให้คะแนนร้อยเต็มสิบไปเลยครับอ๋อเกินไปใช่ไหมครับคือจริงๆลำโพงเขาดีจริงๆนะถ้าเทียบกับมือถือนะเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าให้ดีแบบหลายๆอย่างเลยนะครับผมลองไปฟังเสียงของลำโพงดูครับ
Taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
มาดูรูปร่างภายนอกของเจ้าตัว Honor Magic V ทู ตัวนี้นะครับ ความสวยหรูของมันนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ มีจอนะฮะอยู่ข้างนอกเลยเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ หกจุดสี่สาม นิ้วนะ ก็ใหญ่เต็มๆเลยนะครับผม แล้วก็มีความโค้งมนนะฮะ มุมบนมุมล่างมุมข้างนะฮะ แต่อีกฝั่งหนึ่งที่ติดกับขอบเนี่ยก็จะเป็นไม่ไม่โค้งเท่าไหร่นะ เพราะมันติดแล้วนะฮะ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับทีนี้มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นกล้องทั้งหมด สาม ตัวนะครับผม ห้าสิบ ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ ยี่สิบ ล้านนะครับผม แล้วก็มีแฟลชแบบ Dual Tone ด้วยนะครับผม แล้วก็มีตัว Laser Focus อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ในส่วนของฝาหลังมานะครับ ก็จะเป็นหนังแบบวีแกนนะครับ เป็นหนังเทียมนะฮะ แต่ว่าให้ความรู้สึกแบบหรูหรานะครับ จับแล้วแบบเออดีนะฮะ ให้ความรู้สึก feeling good เลยนะครับผม มีตัว Honor แจ้งไว้อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะฮะ ด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นลำโพงนะฮะตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวไมค์ตัดเสียงนะครับผม เห็นนะฮะ มีเสาสัญญาณปุ๊บปุ๊บพาดอยู่สองอัน ในส่วนของด้านล่างนะครับผม ด้านล่างเนี่ยก็จะมี ยู เอส บี Type C แล้วก็ลำโพงตัวที่สองนะฮะ แล้วก็ถาดใส่ซิมนะฮะ อยู่ตรงนี้ถาดใส่ซิมเนี่ยจะใส่ซิมได้สองซิมนะครับ ใส่เมมไม่ได้ แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีตัวปรับเสียงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิด แล้วก็เป็นตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สแกนเร็วเช่นเดียวกันนะฮะ อ่า เนื่องจากว่าจอเนี่ยมันบางมากนะครับ มันไม่มีพื้นที่จะไปใส่ตัวสแกนนิ้วที่จอนะฮะ ก็เลยเอามาใส่ตรงข้างๆนี่นี่เองครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับที่เป็นบานพับตรงนี้นะครับ ก็จะเรียบๆนะครับผม ตัววัสดุของบานพับเนี่ยเขาจะใช้ไทเทเนียมนะครับผม โอ้ เป็นเทรนเลยนะไทเทเนียมที่มีความน้ำหนักเบานะครับผม ให้ความสมดุลเนี่ยระหว่างน้ำหนักและความแข็งแกร่งของมันนะครับ ทำให้เนี่ยบานพับเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากนะครับ ได้รับการรองรับความทนทานจากหน่วยงาน เอส จี เอส นะฮะ เป็นหน่วยงานระดับโลกเลย สามารถที่จะพับได้มากถึง สี่แสน ครั้งนะครับผม
โห คุณพับเล่นๆไปวันละร้อยครั้งยังไม่พังง่ายๆเลยนะครับผม
เจ้าตัวนี้ถือว่าให้วัสดุที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่สวยนะครับ แค่จอใหญ่ดูดีอย่างเดียวนะครับ มาดูประสิทธิภาพของเจ้าตัวเครื่อง Magic V ทู ตัวนี้กันนะครับผม ตัว ซี พี ยู เขาก็ให้มาเป็นสุดเลยนะครับ ก็คือ Snapdragon แปด Gen สอง นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นที่แบบเร็วสุดๆแล้วนะครับผม ถ้าไม่นับตัว Gen สาม ที่กำลังจะออกหรือออกมาแล้วนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็คือเร็วมากๆ พอที่จะแบบเล่นได้ทุกอย่างนะฮะ ลื่นไหลสุดๆ ไม่มีสะดุดสักอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการดูโซเชียลหรือว่าดูหนังดูรายการต่างๆทำงานนะครับผม เล่นกงเล่นเกมต่างๆนะครับผม เล่นเกมเนี่ยก็คือ ลื่นเนี่ยปรับสุดได้ทุกอย่างเลยนะครับ ถือว่าเจ้าตัวนี้ให้มาสุดทุกอย่าง ถ้าใครอยากจะได้ประสิทธิภาพสูงๆ เจ้าตัวนี้ให้ได้นะครับผม แล้วก็มีตัวแรมนะครับให้มาถึง สิบหก จิกะไบต์เลยนะครับผม จริงๆตัวนี้เนี่ยก็มีแบบ Virtual RAM ให้ แต่ว่าคือจริงๆ สิบหก จิกก็คือว่าใช้เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับผม ใช้ยังไงก็ลื่นไหลอยู่ดีนะครับ เปิดแอปหลายๆตัวได้สบายๆนะครับผม แล้วก็ตัว ROM เนี่ยก็ให้มา ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัว ROM ที่ค่อนข้างใหญ่นะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บเกมในใหญ่เนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่าหน่วยความจำเขาเนี่ยก็มีความเร็วสูงด้วยเช่นเดียวกันครับ เจ้าตัว Honor Magic V ทู ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ Magic โอ เอส เจ็ดจุดสอง นะครับ บน Android สิบสาม นะครับผม ซึ่งเป็นตัว โอ เอส ที่รองรับ Google Service แล้วนะครับผม Honor เนี่ยทุกตัวจะรองรับ Google Service ด้วยนะครับ สามารถที่จะโหลดแอปโหลดเกมต่างๆ ได้จาก Google Play Store สบายๆ พวก YouTube พวก Gmail พวก Map ใช้ได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เรียบร้อยครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ เนื่องจากว่าเป็น ซี พี ยู ใหม่เทคโนโลยีทุกอย่างก็ใหม่หมดนะครับ ตัว Bluetooth นะครับ ก็ยังรองรับเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับผม รองรับการให้เสียงแบบ เอ พี ที เอ็กซ์ เอช ดี ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัว Wi-Fi นะครับ ยังรองรับ Wi-Fi หก แล้วก็ Wi-Fi บี อี หรือว่า Wi-Fi เจ็ด ด้วยนะครับผม เอาละครับ ในเมื่อมันสุดหลายๆด้านแล้วเจ้าตัวนี้นะครับ เรื่องกล้องก็สุดเช่นเดียวกันนะครับผม คือกล้องเขาเนี่ยนะครับ ก็ให้ความละเอียดสูงนะครับผม ก็คือกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะครับผม แล้วก็กันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ด้วยนะครับผม f-stop หนึ่งจุดเก้า แล้วก็มีเลเซอร์ auto focus นะครับผม รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับผม กล้อง Ultra Wide นะครับผม ก็ขนาด ห้าสิบ ล้านเช่นเดียวกันนะครับผม f-stop สองจุดศูนย์ นะครับ มี Auto Focus ด้วยนะครับ เพราะว่า Ultra Wide นะครับผมสามารถที่จะเอามาใช้ถ่าย macro ได้ด้วยนะครับผม แน่นอนพอมี Auto Focus แล้ว macro ก็ยัง Auto Focus ได้เช่นเดียวกันนะครับผม Ultra Wide Auto Focus ได้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของ tele ก็มีมาให้นะครับผม เลนส์ tele เนี่ย ยี่สิบ ล้านนะครับผม แล้วก็ ขนาดเนี่ย สองจุดห้า เอ็กซ์ เนาะแต่ว่าสามารถที่จะซูมแบบไม่เสียรายละเอียดได้อยู่ที่ สิบ เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็เจ้าตัว tele เนี่ยยังมี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยนะครับแม้ว่าคุณจะซูมไกลๆเนี่ยภาพก็ยังไม่ได้สั่นมากนะครับผมในส่วนของเลนส์ tele เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าเน้นมากเหมือนรุ่นแบบ Magic ห้า Pro อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าให้มาดีครับอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือตัวจับภาพความเร็วสูงนะฮะตัวนี้ก็คือ Honor Frontal Camera นะครับผมซึ่งเวลาเราเปิดโหมดนี้นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายรูปที่มีการเคลื่อนไหวหรือความเร็วสูงได้นะครับอย่างเช่นปุ๊บผมให้เพื่อนกระโดดปั๊บกระโดดปุ๊บมันก็ลั่นชัตเตอร์ให้เลยนะครับจับปุ๊บเลยถถือว่าจับได้เร็วนะฮะแล้วก็ถ่ายมานิ่งปุ๊บกระโดดพอดีอะไรเงี้ยช่วยให้เราสามารถที่จะถ่ายภาพแบบว่าภาพกระโดดหรือว่าภาพที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงเดีย เคลื่อนไหวเร็วๆนะฮะได้แบบสวยงามนะครับผมถือว่าเป็นตัวระบบการจับภาพที่ค่อนข้างเร็วดีครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดการถ่ายรูปนะครับก็จะมีรูรับแสงนะครับผมภาพกลางคืนนะฮะภาพถ่ายบุคคลรูปภาพธรรมดาวิดีโอนะครับผมถ่ายแบบภาพยนตร์แบบโปรก็มีนะฮะปรับ f-stop ไอ เอส โอ นะฮะได้หมดนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Slow Motion Super Macro ถ่ายภาพความละเอียดสูงแล้วก็กล้องมุมมองคู่นะครับผมแล้วก็การถ่ายแบบหน่วงเวลานั่นเองนะครับผมทีนี้ ในส่วนของการถ่ายภาพเนี่ยนะครับก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับว่าคุณสามารถที่จะตั้งกล้องขึ้นมาแล้วก็ดูการ control การตั้งกล้องต่างๆแล้วก็ดู Viewfinder นะฮะในส่วนของจอใหญ่ได้นะครับสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ สี่ เค นะครับผมได้สองอัตราส่วนนะครับผม สิบหกต่อเก้า แล้วก็แบบ wide เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าเนี่ยขนาด สิบหก ล้านนะครับมีกล้องหน้าสองตัวด้วยนะก็คือกล้องหน้าของส่วนที่เป็นจอข้างนอกแล้วก็กล้องหน้าในส่วนของที่เป็นจอข้างในซึ่งก็คือ สิบหก ล้านเท่ากันนะฮะคือจริงๆมันเป็นกล้องตัวเดียวกันนั่นแหละฮะแต่ว่ามัน มันแบ่งเป็นข้างนอกข้างในนะแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้แบบ สี่ เค ทั้งสองกล้องด้วยนะครับผมถือว่าเป็นกล้องหน้าที่ถ่ายแล้วแบบให้รายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าถ้าใครนะฮะอยากจะถ่ายเขาเรียกว่าเซลฟี่ได้ละเอียดดีกว่านั้นนี่เลยนะครับผมคุณสามารถที่จะใช้กล้องหลังมาเป็นกล้องหน้าหมายถึงว่าใช้กล้องหลังเซลฟี่แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมีอีกจอหนึ่งไงอีกจอหนึ่งสามารถที่จะแสดงผลได้นะทำให้เราสามารถที่จะใช้กล้องหลังคุณภาพสูงเนี่ยถ่ายเซลฟี่ตัวเราเองได้นะครับผมก็ทำให้การเซลฟี่นะครับผมได้ภาพที่มีคุณภาพสูงมากกว่าเดิมอีกด้วยนะครับภาพที่ได้นะครับจากตัว Honor Magic V2 เนี่ยก็ถือว่ามีความคมชัดสดใสนะครับผมดูแล้วแบบเฮ้ยสีสันสวยงามสมจริงนะสีสดใสแบบใช้ได้เลยนะครับความคมชัดนะฮะแม้ว่าจะเป็นถ่ายแบบว่าเออวัตถุที่ไม่ค่อยนิ่งนะฮะหรือว่าตัวหมาเนี่ยนะครับที่แบบว่าขนอย่างเงี้ยจับรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะฮะการถ่ายแบบว่าภาพ หน้าชัดหลังเบลอนะก็ถือว่าจับภาพได้ดีนะฮะถ่ายออกมาปุ๊บโอ้นางแบบสวยอยู่นะครับผมก็ถือว่าทำเขาเรียกว่า Beauty ได้ค่อนข้างดีนะครับผมถ่ายภาพตอนกลางคืนก็ถือว่าถ่ายได้สว่างจับรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มัน auto หลายอย่าง อย่างเช่นเวลาไปถ่ายใกล้ๆ มันก็ auto ออกมาเป็นเลนส์แบบ macro เลยนะฮะหรือว่าถ่ายภาพแสงน้อยปุ๊บมันก็จะ auto ระบบเข้าในส่วนของถ่ายแบบอะไรนะภาพกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับผมโดยที่คุณไม่ต้องไปสลับบางทีผมเคยนะฮะ ไปถ่ายแล้วแบบลืมว่าเฮ้ยมีโหมดกลางคืนถ่ายแต่ถ่ายภาพ ถ่ายแต่ถ่ายภาพมาแล้วมันไม่ชัดนะฮะแต่ว่าพอกลับมาหูเสียดายนะแต่ถ้าเจ้าตัวนี้นะคุณถ่ายภาพแสงน้อยปุ๊บแล้วมันก็ถ่ายในโหมดของกลางคืนเองให้นะครับผมทำให้แบบไม่พลาดนะครับแม้ว่าคุณจะแบบเผลอลืมเผลอปรับอะไรเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีครับ เจ้าตัว Honor Magic V2 ตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฝาพับนะครับแต่ว่าไม่อยากได้ความหนานะครับพกพาลำบากนะเจ้าตัวนี้เนี่ยให้ความบางเพื่อที่จะพกพาง่ายพูดง่ายคือใครที่อยากได้มือถือที่พกพาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจอนอกใหญ่จอในใหญ่กว่านะครับใช้งานได้สะดวกรวดเร็วนะครับผมได้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู แล้วก็การเชื่อมต่อต่างๆนะฮะแบตเตอรี่ที่อึดพกพาใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆนะครับผมแล้วก็ได้ความเรียบหรูนะครับดูดีนะฮะพกพาแล้วแบบว่าเออดูดีมากๆนะครับผมในการใช้งานนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับผมส่วนราคาของเจ้าตัว Honor Magic V2 ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเรทราคาเนี่ยก็อยู่เทียบเท่ากับพวกฝาพับทั่วๆไปนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะให้ตัวสเปคต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างจะโดดเด่นยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมผมก็ถือว่ามันคุ้มค่าอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ icareuphone นะครับ แอดมิน V ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Flagship experience like never before. A revolutionary breakthrough, bringing smartphone to a whole new age. From innovation to evolution. Honor Magic V two.